สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดู มะม่วงโบราณนะครับ มีใครเคย เห็นกันบ้าง ชื่อว่า ตลับนาคนะครับ ดู ขนาดของลูกใหญ่มาก เนี่ยเป็นมะม่วงโบราณนะครับ ตลับนาค รสชาติเหมือนมะม่วงแก้วนะครับ กินดิบนี่อร่อยมาก แล้วก็ พอสุกเนี่ยเนื้ออย่างเยอะเลย ดูนะครับ นี่อันนี้คือต้นของเขา ก็คือ น่าจะ ไม่ต่ำกว่า50-60 ปีนะครับ คือหล่นเยอะมากอะเนื้ออย่างเยอะเลยอะแล้วกินเหมือนแบบ คล้ายม่วงแก้ว อร่อยครับ เดี๋ยวเราไปพาไปดูต้นกันเลยครับ เห็นไหมครับ หล่นแบบ ลูกใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่มาก นี่เอาไปกวนนี่เนื้ออย่างเยอะ แต่เวลาหล่นมัน หล่นโดนปูนนะครับ มันก็เลยจะแตก เนื้อเยอะมากๆ เป็นมะม่วงโบราณครับ นี่ดู ตลับนาคครับ อายุน่าจะ 40-50 ปีได้ครับดู ตลับนาค อันนี้นี่ที่หล่นครับ ไม่มีคนเก็บนะครับ หล่นแล้วก็เน่า ลูกใหญ่มาก ดูเทียบกับมือ เนื้อก็กินดีครับ กิน ถ้าเอาไปกวนนี่แบบสุดยอดเลยอะ เนื้อเหลืองสวย เยอะมากๆ ลูกใหญ่ หล่นโดนรถนี่ถึงกับยุบแน่นอน ตลับนาคครับ โอ้หล่น ทั่วไปหมด หล่นโดนปูนก็แตก นี่ดู เนื้อกินดีครับ นี่ดูครับ ความใหญ่ กินดิบนี่อร่อยมากๆ ให้ดูนะครับนี่ในร่องน้ำ ตลับนาค เต็มต้น โอเคนะครับ เก็บบรรยากาศมะม่วงโบราณ ตลับนาคมาให้ชมครับ